เอ้ยใช้ได้อยู่นี่หว่า
ไอ้บอสสลับเพื่อน
ค่อยเล่นค่อยเล่น เปิดบอส บอสข้างหลังบอสอันนี้อ้อมมา
ผมเข้าต่อยพี่ดำ ผมหลบนะเดี๋ยวผมหลบพี่เล่น
ไอ้พี่
โทษที
ขึ้นไปเล่นกับเพื่อนอีกขึ้นไปเล่นกับเพื่อนอีกตีอย่าตีให้มีเล่นไปให้มีเล่นไป ออกไม้ออกเลยตรงวงรถอ่ะไม้ออกเลย
ใจเย็นใจเย็นลุงบุ๊ท ตัวเดียวเหลือตัวเดียวสองตัวสองตัว
เฮ้ยพี่คิดอะไรออกละ รอหนึ่งรอหนึ่ง
พี่รู้แคปลงไปที่ใครอ่ะ
434
พี่คิดอะไรออกละอุ้มมันแบบว่าไม่ห่อปะละลงน้ำเอาสปีดโบ๊ท
รู้นะสี่นะ
434มันอุ้มลงน้ำได้แล้วเหรอคะพี่ดำ
ไม่ห่อไงไม่ห่อไง
อ๋อไม่ห่ออุ้ม
ใช่ใช่
กินเรือดำน้ำปะ
อุ้มลงน้ำไม่ได้ครับใช้เรือลงน้ำ
ไม่ได้
ใช้สปีดโบ๊ทไงไม่ห่อไงเอาเข้าแบบ
เอา
เอาแบบว่าเอาแบบให้มือหวาให้มือหวานิดนึงแบบเข้าตู้เอ้ยแต่ไม่ได้ห่อนะอาวุธไม่หายนะอะไรเงี้ย ให้มือหวานนึง
จะไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอพี่
อุ้มลงน้ำแล้วไปห่อในแลบเลย
พี่ให้แคปใคร
อุ้มลงน้ำไปห่อในแลบ เออว่ะไอ้เหี้ยมึงคิดได้ไงวะ เหี้ยเอ้ยว่ามันต้องมีเรื่องฮาๆเกิดขึ้นแน่เลยวะ
หน้ากากเขาหาครับพี่
รอตอนนี้รอ
มีเรื่องหาเรื่องแรกไปดอปไม่เจอเบลลี่อ่ะ
เออเดี๋ยวเรื่องหาเรื่องแรกก่อนเลยฮาก่อนเลยไปดอกไม่เจอเวลลี่ อ่ะทวนแผนอีกรอบนึงทวนแผนอีกรอบนึงคือพอไปถึงเวลลี่อย่าใช้ปืน reset เพื่อนให้หมดก่อนให้ชัวร์ก่อนว่าเพื่อนไม่ล้มแล้วเราค่อยอุ้มมันอุ้มห้ามห่อนะแต่พวกมึงไม่มีถุงห่อศพแล้วไม่เป็นไรอุ้มห้ามห่อเด็ดขาด ไปถึงแลบปุ๊บ ขับรถลงน้ำให้หมด ขับรถลงน้ำให้หมดเสร็จปุ๊บใส่หน้ากากดำน้ำเราค่อยไปห่อบนแลบนะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนห่อเองสองคน
พี่นะขออันนึงดิ
อายคือความตื่นเต้นมาแล้ว
พี่แล้วมันกล่องไหน
กล่องไหนอะ
กล่อง
งั้นเราไปรวมกันที่ หน้าอีซี่ไปรวมที่หน้าอีซี่รวมที่หน้าอีซี่ เอามาครบยังครบยัง
ซ่อมรถก่อนพี่ซ่อมรถก่อนพี่
โอเคโอเค
เอ้ยไม่ต้องซ้ำก็ได้มั้งเดี๋ยวมันก็ทิ้งน้ำไปเลยนี่
ขอไปเติมน้ำมันก่อนจะป่ะน้ำมันจะหมดอ่ะ
ถังไม่มีเหรอพี่
ไม่มีเลยไม่มีถัง
ไวไวไวเลยไวเลยไวเลยเร็วไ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 ว
3 นาทีเก็บได้
ไอเคมไปสเกลดูดิไปสเกลดูก่อนดิ
เขาไปหาเราที่ลูกนู้นนะพี่
เออไม่ใช่เขาไปหาเราที่รูปนู้นหรอวะ รอคิมก่อนคิมเป็นตะเกาดู
ไม่พี่อันนี้เราไม่ยิงปืนเหรอพี่ตอนที่ไปตีเขาอะ
ไม่ยิงไม่ยิง
แต่ใน airdrop ตำรวจไม่น่ามานะพี่
เวลลี่มาเต็มเลยคน
พี่เต็ม
ก็ยิงก็ได้ยิงก็ได้
มานะเห็นมันอยู่ตรงนี้ตรงที่เรายืนเลยอะ
เวยดอกไอ้ตำรวจมา
เอาอาวุธด้วยนะ
ตำรวจมา
ยิงปืนในเราตำรวจมาเหรอ
ฮะ
เนี่ยฟ้ามือ
มันหมายถึงคาสิโนพี่ใน easy ตำรวจมา
ไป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 
เจียอยู่แล้วเว้ย
จอดตรงนี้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  เอาลุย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 
ไม่ใช่ขวาไม่ใช่
ดันเลยดันเลยจนตก
กูบอกแล้วมันต้องมีเรื่องตลก อุ้มอุ้มอุ้มรีบกันเพื่อนเร็วอุ้มเร็วอุ้มเร็ว อุ้มอุ้มมาแล้วมาเลย เฮ้ยรถหายรถหาย เฮ้ยเฮียเหลือคนนึงไอ้สัตว์ไอ้ควายกูบอกให้เคลียร์ให้หมด เร็ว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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุปกรณ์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  ไอ้โรลี่ไอ้โรลี่ไอ้โรลี่ ไอ้โรลี่ขึ้นรถกูเร็ว แล้วหมอตามคันกูหมอตามคันกู ผมไม่อยากฆ่าหมอนะเว้ย หมอ ไม่อยากฆ่าหมอนะ เฮ้ยไป
สลบได้ไหมครับ
เฮ้ย ผมให้ก็ได้ให้ก็ได้ให้ก็ได้คนหนึ่งคนหนึ่งเอาไปเอาไป
ตัวเลยโอเคพี่
เฮ้ยโทษโทษ กดหน้ากากดำน้ำลงมาเลย APP ตามมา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  เฮ้ยมึงช้าจังวะเฮ้ย เร็วๆดิ
ได้ไงให้เร็วๆอ่ะ
FPP ไง FPP ไง
ว่ายแล้วว่ายแล้ว FPP แล้ว
FPP กดชิปด้วย
แล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย เฮ้ย
พี่ว่ายเร็วจังวะ
มึงถือมีดดิถือมีดถือมีด หรอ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 ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วมาแล้วขึ้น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  ไหน
ดีเดี๋ยวกู
คนไหนเอามานี่เอามานี่มานี่คนไหนมานี่มานี่ สองคนสองคนสองคน
อันนี้พี่ไปแป๊บนึงพี่
เออเราต้องตีแล้ว
น้ำผึ้งอยู่ไหนน้ำผึ้งอยู่ไหน
นี่นี่นี่
อ่ะน้องไอคนหนึ่งมาไอคนหนึ่งไอคนหนึ่งมาโอเค
นี่ไงทองหยิบเนี่ย
ใช่ปะช่วงนี้ปะวะใช่ปะวะ
หลบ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 จะออกแล้วหลบ มานี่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 เอาศพไปข้างในศพไปข้างใน เอาไว้ในสุดเลยไว้ในสุดเลย
A few moments later.
ครูหมอครูหมอ
เต็มเลยเต็มเลย
ไม่ครับไม่ออกแล้วมาแทงแล้วเว้ย
มาเลยมาเลย